Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในวันอ่าสิ้นสุดของลีกแล้วนะนั่นก็คือเป็นวันจันทร์นะผมเวลาใกล้จะสองทุ่มเต็มทีแล้วนะสำหรับใครที่กำลังเร่งรีบอยู่นะในทัวร์นาเมนต์นี้เราก็ตีแย่งชิงกันแน่นอนเลยนั่นก็คือหมีดำนะครับผมนะก็เหลือเวลาอีกน้อยนิดแล้วผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่เก้าสิบสองนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพัน ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะผู้ลังท้ายนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แก้วนะอ่าก็หวังว่าเขาจะได้เหมือนกันนะผมแล้วว่าผู้นำสูงสุดนะผมมีแต้มอยู่ สามพันยี่สิบเอ็ด นะผมโอ้โหได้แล้วชัวร์แน่นอนนะผมว่าเหลือเวลาอีกแค่สิบสองนาทีนะสำหรับลีกนี้แน่นอนเลยเราก็จะได้แบงค์ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วก็ห้าร้อยนะผมอยู่ที่ว่าใครจะดวงดีแค่ไหนนะผมแล้วก็แอสโทดันนะผมมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนที่จะจากลานะผมสั่งท้ายกันเท่าหน่อยอ่าส่งท้ายกันสักนิดนึงไม่ใช่สั่งท้าย <laughs> ผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาอ่าบาริโอเนตนะผมแล้วก็เอานกขมิ้นอ่ะ ไปลุยกันดีฝ่านะผมคือไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งนั้นนะผมมาบวกกันหน่อยดีฝ่าโอ้โหฝั่งนู้นก็แข่งมากเลยทีเดียว <laughs> มาดีแล้วในที่สุดเราก็เจอคู่ต่อสู้ที่ดูดีกันสักทีมาป้องกันหนึ่งก่อนนะครับผมทำให้ป้องกันนี้เราไปเลยนะผมโอเค นี่แองกิโลซอรัส gen สองนะผมก็เป็น legend ระดับสามเหมือนกันแต่ไอคนนี้ วี ไอ พี แน่นอน <laughs> แล้วก็มีโอวีแรปเตอร์ด้วยนะผมโหดจัดเลยทีเดียวอ่าผมจะทำยังไงดีเนี่ยถึงจะชนะฝั่งโน้นเปลี่ยนตัวนะผมโอเค แล้วก็เก็บ stack ไว้หนึ่งนะผมโอเคให้มันโจมตีมามันเก็บ stack ไว้หมดแหละผมรู้ <laughs> มาเลยใส่เข้ามาได้แล้วเจ้าแองกิโร ดูซิว่าเราจะไหวแค่ไหนนะผมมา วัดใจกันหน่อยมาเลยใส่เข้ามาได้แล้วแองกิโรลูกพ่อ <laughs> ไม่ใช่นะผมของเขานะผมโจมตีสามเหลือหนึ่งนะผมเอื้อผมตายเรียบร้อยนะผมหืมชิบหายแล้วหนทางในชัยชนะนี่มันช่างลิบหลี่แล้วกันโอเค อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่นะผมต้องโจมตีหมดแม็กเลยทีเดียวตายอย่าอยู่เลยมันจะจัดเรียบร้อยนะผม มาโอ้โหสามพันหนึ่งเลยทีเดียวโหดมากแต่มันต้องจงหมดแม็กเลยนะผมถ้าไม่หมดแม็กล้มผมไม่ได้นะผมนั่นถูกบังคับแล้วไง <laughs> ถูกบังคับจะจัดเอื้อผมตายเรียบร้อยมาดูสิแต่เราโจมตีสองเองนะเหลือสองนะครับผม <laughs> ผมกะไว้แล้วไงถ้าจะเล่นเด็กเร็วกันอย่างนี้ก็ได้โถ่เอ้ยอ่าผมรับ stack ได้สบายๆอ่ะถ้าพูดถึงมันมีสี่ใช่ไหม เต็มที่ผมก็โดนแค่อ่าพันห้านะผมอ่ะป้องกันหนึ่งไว้ <laughs> ป้องกันหนึ่งนะผมโอเคไม่นะเรียบร้อยจริงๆผมไม่ป้องกันเลยก็ได้นะผมเพราะว่าเราแข่งไง อ่านะ <laughs> ไม่น่าตายหรอกมีสามพันสามนะผมโอเคมา ภาพเล็กซี่นะผมก่อนส่งท้ายนะผมปะทะกับมาสโตดอนดูซิว่าตัวไหนนี่จะแข็งกร้าวกว่ากันนะผม อ้าวไม่โจมตีอยู่แล้วฉันรู้ว่านายต้องทำอย่างนี้นะผมอ่าป้องกันแม่งให้หมดเลยป้องกันห้านะผมนี่ <laughs> เรียกว่าไม่กลัวใดๆดังนั้นอ่าห้าปะทะห้านะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าป้าเล็กซี่จะทำเช่นไรนะผมมา <laughs> ไม่โจมตีด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะผมผมป้องกันหมดนะอะเด อะเดเก็บมาให้เต็มที่ อ่ะมีเจ็ดแล้วสินะอ่าดูสิกล้าโจมตีไหมล่ะเจ็ดอ่ะ <laughs> มาใส่ก็มาได้เลยเจ็ดเจ็ดอะไรไม่กลัวทั้งนั้นล่ะป้ามา กล้าใส่ไหมผมว่าไม่ใส่ว่ะมันต้องเก็บอีก stack หนึ่งกล้าใส่ว่ะโอเค โอ้เหลือหนึ่งนะผมอืมสบายจบแค่นี้แหละป้าเล็กซี่ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> เออให้มันได้อย่างงี้เนี่ยทำให้เสียเวลาทำไมเนี่ยป้าโอเค ลงไปนอนกองนะผมอืมก็เราแกร่งสุดๆยังไงล่ะอ่าก็ช่วยไม่ได้นะผมอยากมาเล่นเด็กเร็วกันนะก็ได้อยู่นะ <laughs> โอเคตุ๊ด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 ตันอ่ะมา ขออ่าการ์ดเอาฟาร์มิกตินก็ได้ไหนๆก็ตัวมันเลยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผม ได้เงินนะผมโอ้ยสุดจัดเลยเงินเนี่ยจะเอาไปทำไมเนี่ยอ่ะมา เราจะ ขายขำแล้วนะผมจะไม่เล่นจริงๆจังๆแล้วเอาแบบว่าแค่หอมปากหอมคอก็พอ <laughs> ต่อไปเราจะเล่นขำขันกันอย่างเดียวแล้วอ่ะเอาฟาร์มเอาชนะไม่เอาแล้วนะครับผมจะเอาไปทำไมอ่ะเราได้การแล้วนะอ่าเรามีตัวไหนอ่ะตัวนี้แล้วก็อ่าเป็ดดิเป็ดโอเค <laughs> เล่นกันอย่างนี้เลยนะผมดูซิว่าฝ่ายเราจะเป็นฝ่ายชนะไหมผมจะเอาพวกนี้ไปหมดเลยอ่ะลุยกันนะผมอ่ามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับผมถ้าเจออย่างนี้จะรู้สึกไง <laughs> เออถ้าเจออย่างนี้จะรู้สึกยังไงคู่ต่อสู้เป็นไงล่ะ <laughs> อ่ะขอดูค่า stack ฝั่งนู้นหน่อยโอ้โหสองพันสามสามพันเลยนะผมก็โหดดีเหมือนกันนะอ่าผมต้องป้องกันไหมไม่ป้องกันนะผมโอเคมา <laughs> แพนโดล่ามาเจอกันหน่อยสิสามใบกับเก้าชีวิตนะผมมา <laughs> ดูซิว่าจะทำยังไงแพนโดล่าสงสัยเอะใจจะจัดโจมตีหนึ่งนะผมเออผมตายไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็อ่าไม่ได้ว่าป้องกันสามเลยอ่ะกลัวตายอีกนะผม <laughs> เราจะจัดอะเรายังไงมันก็ได้อะทั้งนั้นอะมาเลย <laughs> เดี๋ยวเผื่อมันเก็บ stack ไว้อ่าข้างหลังไงเดี๋ยวเราตายอีกนะผมดังนั้นไม่เอานะผมยังไงเราต้องเหลือชีวิตรอดจนครบอ่ะพูดง่ายๆนะผม <laughs> มาอ่ะเก็บให้หมดนะผมมีสามผมไม่แลกด้วยแล้วนะผมมาดูซิว่ามันจะทำไงนะผมมีสามเหมือนกันโจมตีผมไหมดูซิ กล้าโจมไหมเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกัน ไม่กล้าโจมนะผมผมบอกแล้วไง <laughs> โอเคมาเก็บให้หมดนะผมยังไงเราต้องเก็บ stack ให้ได้ในโดโด้นี่นะผมมาเลย ดูซิมันจะทำไงมีห้านะผมกล้าโจมไหมถ้ามันโจมห้าเราไม่ตายนะผมตายแค่ตัวเดียวนะผมไม่โจมตีว่ะโอเค จะเก็บไว้ถึงไหนก็เก็บไปเถอะ <laughs> เราพร้อมอยู่แล้วอ่ะ เก็บให้แบบว่ามีเจ็ดมีแปดเลยก็ได้ผมจะได้ตายไปนะผมเพราะว่าอ่าก็อยากตายอยู่แล้วมาจะได้อ่าจบจบกันไปนะผม <laughs> มาดูสิกล้าโจมตีเจ็ดไหมอยากจะรู้เหมือนกันนะผมมาเลยมันต้องใส่เจ็ดนะอ้าวใส่หกผมไม่ตายหมดนะ <laughs> ใส่หกผมไม่ตายหมดอ่ะอ่ะโถ่เอ้ยแสดงว่าคนนี้ไม่เป็นนะผมมา เปลี่ยนตัวออกมานะผมนะ สวยล้นจะจัดโจมตีหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมพอแล้วอ่ะเก็บไว้เพื่อนสองสบายตายซะกัดมันนี่นะเจอสามจิ๋วตัวป่วนเข้าไปเรียบร้อยนะผม <laughs> แฟนโดล่าก็ไปแล้วโอ้โหตะกี้ไม่ใส่ไม่ตายไงถ้าใส่ไม่ตายผมไม่กลัวผมเลยต้องหกชีวิตเนี่ยจะไปกลัวทำไมอ่ะ <laughs> มา ดูนกนะว่าจะทำยังไงนะผม โจมตีสามตายไปตัวเดียวเท่านั้น สบายเบื่อพูดง่ายๆมันเหลือไว้หนึ่งนะผมเหลือไว้หนึ่งเราก็ต้องใส่เต็มไหมไม่ต้องใส่เต็มนะผมเปลี่ยนตัวโดโดออกมานะผม <laughs> สบายอ่ะสบายสบายอารมณ์โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้านะผมโจมตีให้หมดเลยในไงก็เหลือโดโดตัวเดียวก็ต้องโชว์เทพซะหน่อยนี่นะเรียบร้อยแบกกระชอนก็ไปแล้วนะผม <laughs> เหลือตัวสุดท้ายนะผมนี่แหละผมก็เลยต้องเก็บตัวเนื้อไว้นะผม เรื่องมันประมาณนี้แหละเอาเซ่ดูซิแกจะกล้าโจมตีไหมแกมีสี่เนี่ยโจมตีหนึ่งเราก็ตายแล้วนะโจมตีไหมโจมตีหนึ่งนะผมโอ้โห นี่มันเป็นเคล็ดลับสุดยอดเลยเนี่ยรู้ได้ไงวะเนี่ยว่าเราจะตายนะผมโอเค อ่าตัวไม่เพิ่มอยู่แล้วอ่ะเปลี่ยนออกมานะผม <laughs> แล้วมีเป็ดยังไงล่ะยังไงเราก็ไม่กลัวอยู่แล้ว หนีป้องกันสองนะผมอืมสามพันแน่ <laughs> มาเลยอามัสกาซอรัสยังงงๆอยู่นะผมว่าจะทำยังไงดี ดูจากอาการแล้ว ยังงงจัดๆอ่ะ <laughs> ชีวิตเยอะเหลือเกินโจมตีสี่นะผมเอ้ยตายไปตัวนึงว่ะโอเค แต่ผมก็อ่าไม่ได้ว่ะไม้ตายมันต้องมาว่ะมันไม่ได้จริงนะเป็ดเรามันเยอะไง <laughs> เป็ดเรามันเยอะไงนะเล่นแบบสบายๆจะจัดไปเลยทีเดียวตรงนี้ถือว่าไม่รังแกนะผมเพราะว่าเลือดกับ damage ผมน้อยมากนะผมถ้าพูดกันตรงๆมันสามตัวนี้เลือด damage เยอะจัดๆนะ โจมตีสาม รับได้สบายสบาย โค่นเลยไหมเราจัดไปเลยไหมอ่าจัดเป็ดไปเลยนะผมโอเค เป็ดต้องชนะได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าความเก่งของเป็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่นะจิกก็ให้โอ้โหจิกย้ำจิกซ้ำจิกซากต้องตายแล้วนะผมโอเค <laughs> ใครว่าเป็ดไม่แน่จริงไม่จริงนะครับผมเรียบร้อย อ่าก็ชนะไปแล้วนะผมโอ้โหได้สี่สิบแต้มเต็มมา <laughs> สี่สิบแต้มเต็มมาทุกคนเพราะว่าอ่าเรานี่อ่อนกว่าเขาเยอะเลยนะแต่ว่าชีวิตเยอะเท่านั้นเองนะผมตุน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 โอ้โหได้อาหารว่ะทุกคน อ่าผิดพลาดจะจัดเลยได้อาหารได้ไงวะ <laughs> อ่ะขอเก็บของหน่อยดีฝ่านะผมอ่าสำหรับตรงนี้สเตกูลอสผมก็ได้แล้วนะผมเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะเหลือเวลาแค่สี่วันกับอ่าหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะอย่าลืมไปทำกันนะสำหรับอ่าสเตกูลอสนะผมก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เข้ามาใน Jurassic World The Game นะผมแล้วก็เวลาใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะสำหรับใครที่กำลังเร่งอยู่ก็ขอให้เร่งเลยนะผมอ่าก็สำหรับใครที่อยู่ rank Dominator แล้วแล้วก็อ่ามีสิทธิ์ลุ้นรับการ์ดนะผมคุณก็คือเก่งที่สุดแล้วเป็นผู้เล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดนะผมที่จะได้รับการ์ดไปส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมก็สะสมกับพละกำลังเอาไว้นะผมลีกหน้าก็มาแล้วนะทุกคน ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวเรียกว่าแง้มมาแต่หัววันเลยทีเดียวนั่นก็คือหมีแพนด้านะผม <laughs> อารูคาโดอาอารูราทอสนะผมอ่าแอลรูราทอส <laughs> เออให้มันได้อย่างงี้เด้อัตราดอกแบงค์หนึ่งพัน หนึ่งพันนะผมแต่ว่าอ่าแบงค์ใบแรกไม่ไม่ drop แบงค์หนึ่งพันนะผมนะสำหรับหมีแพนด้านะตอนนั้นผมก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็ต่อสู้แล้วก็อดแดกไปนะในซีซั่นแรกนะผมซีซั่นนี้แหละก็จะประกาศอ่าศึกทวงแค้นทวงคืนนะพูดง่ายๆเราไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นนะผมเพื่อที่จะเอาอ่ามันมาครอบครองนะอ่ะก็ยังเหลือเวลาอีกมากมายเลยเลยเดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกันเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับผม อ่าก็กลับกันมาแล้วนะครับผมเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะเหลือแค่ไม่กี่สิบวินาทีแล้วนะผมดูอันดับที่หนึ่งร้อยอยู่นะครับผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า นะผมก็ลุ้นให้เขาได้เหมือนกันนะก็อ่าเริ่มนับถอยหลังแล้วนะผมก็จบอันดับที่อ่าแปดสิบสามนะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะในการรับการ์ดไปนะผมสาม สอง หนึ่งหมดแล้วนะครับผมสำหรับลีกนี้นะอ่า ARCTODUS นะผมไปะออกไปจากหน้านี้ผมจะรับการ์ดแล้วนะผมวันนี้รับแบบจุกๆเลยทีเดียว ARCTODUS วู้ฮู้หมีดำหน้าสั้นของเรานั่นเองนะผมเปิดอ่าห้าร้อยเจ้าจำสุดๆ ARCTODUS วู้ฮู้ ชวนเจดเบลอีก หนึ่งพันสามร้อย นะผม แล้วก็ปลดล็อกเจ้าหมีดำพิฆาตสังหารของเรานะครับผม ARCTODUS อ่ะมาดูค่า stat ของมันหน่อยแล้วกัน อ่ามันก็มีเลือดอยู่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เลยนะอ่า damage อยู่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะผมก็อ่าเป็นตัวตึงของสายอ่า ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะสัตว์โลกล้านปีนะครับผมในธาตุน้ำแข็งนะผมโอเค อ่ะ ก็ลีกหน้านะก็นี่ไงมาเยือนแล้วนะผมเมรูลาคอสเอลดูลาทอสนะผม <laughs> ทอสอยู่นั่นแหละอ่ะทอสหรือคอสก็คงเหมือนกันแหละถ้าพูดกันตรงๆนะถูกผิดยังไงก็อ่าว่ากันนะผมอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนฟันดายังเล่นโย <laughs> ไปแล้วไฟ